ทีมจากออสเตรเลียคู่ครับหนึ่งทีมรองแชมป์ OSL อีกทีมหนึ่งก็ออสเตรเลียเหมือนกัน มา
เปิดมาตรงนี้ครับโอ้ perk น่าสนใจครับพี่เนครับเป็นจับหมดกำลังครับพี่
มันเอาแต่เครื่องหมดกำลังมากันมาอีกแล้วว่ะ
ใช่ครับผมแล้วก็มีล็อกเครื่องป๊อปแล้วก็อีรับชันครับ และด่านตรงนี้มัน
เห็นไอ้เหี้ยนั่งหัววูบโผ
จากที่พี่ดูมาบ่อยๆนะน้องโชคซ้ายล่างไม่น่าจะโซนแล้วครับเหมือนเขาจะแก้มาไม่ให้โซนซ้ายล่างครับน้อยมากครับที่จะโซน
กูก็เห็นไอ้สัตว์ไม่ใช่เขาเห็นกูก็เห็นเหมือนกัน
นานๆทีพอได้เห็นนะแต่ตรงนี้ครับมาเจอบริเวณที่บ้านใหญ่ก็เป็นเทอร์เฟลครับกำลังจะโดนแผลแรกครับ
เฮ้ยเสียงหายใจดังจัดเมื่อกี้ หนึ่งทีไปก่อน
แล้วโดนไวด้วยแล้วเป็นตัวกระเป๋าอีกแล้วเหมือนกันจะเป็นตัวฟอร์หรือเปล่าครับตรงนี้อุ้ยยังเล่นได้ครับไม่ได้พังไม้กันไปก่อนครับนุ โดดข้ามมาที่บ้านใหญ่จริงๆบ้านใหญ่นี่เล่นกับสปิริตได้ค่อนข้างดีเลยครับน้องโชค
จริงครับแต่ตรงนี้ทางด้านของนุครับไม่ได้ผ่านออนแดงมาครับพี่ทำให้การเฟดเนี่ยไม่ต่อเนื่องแต่เฟดรีชาร์จมาเสร็จตอนนี้แล้วเฟดตามมาติดๆแล้วไปลุกข้างล่างครับพี่เนแล้วตรงนี้ติดหลังแล้วครับพี่
โอ้โหแล้วมีไม้รองรับดังได้อยู่แล้วตรงนี้ล่าที่จะมาเล่น
น่าจะล้มตรงนี้นะครับล้มตรงนี้แหละ
ล้มที่ซ้ายบนครับแล้ววินเตอ ร์เฟลโชว์ฟอร์มอ้าวแล้วลงไฟกันเองแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหกองยากกันก่อนครับสำหรับวินเทอร์เฟล
ย่อยไงหัวโผล่
เอาครับเปิดมาตรงนี้ล้มแรกมาค่อนข้างไวอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าเครื่องเนี่ยประมาณ 70% นะที่มากที่สุดแล้วดูเหมือนว่าทางด้านของ จามครับ มาแอบตรงหน้าบ้านใหญ่ครับพี่
โอ้โหแล้วจ๋ามาตรงนี้จะแฮชชิลไหมถ้าส่งเสียงแฮชชิลนี่เขารู้ทันทีแล้วคิลเลอร์เหมือนจะไปที่บ้านใหญ่จะพังไม้กันก่อนเรื่องที่เฟดออกเลยไหมเฟดออกไปเลยข้างล่างค่อนข้างที่จะแรงครับเจอไหมครับตรงนี้ไม่เจอครับน้องโชค
ถือว่าหลบสายตาได้ค่อนข้างดีเหมือนกันครับจามครับ พังเครื่องกันไปก่อนครับพี่
กลับเดี๋ยวครับ
โอ้แล้วกลับมาเลยครับโอ้โห timing ก็ค่อนข้างดีครับสำหรับเซอร์คิลเลอร์ตรงนี้ยังไงคิลเลอร์เซอร์น่าจะไปเล่นทางข้างหลังบ้านใหญ่ครับอุ้ยออกมาตรงนี้แล้วออกมาไกลนะครับไม่เจอแน่ๆครับนุ
โอ้ยมีแทงหลังด้วยตัวเปิดด้วย
ยาวมาย่อปิดลอยไปก่อนนะแล้วเฟดมาช็อตนี้เห็นเป็น
เจอเลยครับมาตามตัวเลย
เต็มเลยครับพี่
เป็นตัวเลย
โอ้แล้วประเด็นคือตัวนี้มีแทงแหละครับต้องโชค ข้างหน้ามีไม้หนึ่งแผ่นแล้วไม่เลือกที่จะพับ safe อ๋อเล่นรอบวนรอบนี้ครับแล้วหลอกไฟโอ้แล้วคิลเลอร์เหมือนจะทำอะไรไม่รู้ครับโอ้โหสองนิ้วคือยังไงครับเมื่อกี้
โอ้โห
ท่าช้างอยู่ไหนครับพี่ท่า
เข้าบ้านฟ้าอย่างนี้
ช้างกูอยู่ไหนครับพี่
จาก
บัก
แล้วตรงนี้โอ้โหดูว่าแทงว่าวแล้วครับแล้วแทงไม่ได้ดีครับวินเนอร์เฟลตรงนี้พับไม้ที่จะเล่นไลน์ไหมถ้าไม่เล่นนี่ซวยนะครับ
ว้าวไหมไอสัตว์
ปาเล็กแล้วโอ้
อุ้ยเย็ดแม
แล้วโดนจน่ได้ครับโอ้โหจะวิ่งไปเมื่อกี้น่าจะทันครับน้องโชค
แล้วอุ้มมาตรงนี้มีทางด้านของพลักครับมาพอดีครับแล้วพับเซฟไม่ทันครับพี่
ได้สตันอีก โอ้ยไม่ได
โอ้โหเสียดายครับจุดนี้ถ้าโดนนี่
้ เขาตีหน
ยาวๆกันแล้วเครื่องกำลังจะเสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องครับ
ี
ตัดสินใจที่จะโซนด้านบน3เครื่องตรงนี้ครับน้องโชคแต่ขวากลางจะเสร็จหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ
ไม่ชัวร์เหมือนกันครับเสร็จไปแล้ว1เครื่องครับทางด้านของเซเนจี้ครับเฟดขึ้นมาบ้านใหญ่เพื่อที่ใช้ป๊อปกันต่อครับแต่ดูเหมือนว่าเพื่อนนี้น่าจะออกไปไกล
ได้ป๊อปอีก
มากเลยครับพี่
โอ้ใช่ครับผมเฟดแม่นอยู่เหมือนกันแล้วไมกี้ตรงนี้มาปั่นที่ขวาล่างสลักยังไงจะรอช่วยไหม
ปั่นก่อนครับ น่าจะปั่นก่อน
ตรงนี้โอ้ killer น่าจะเฝ้าไม่ให้ช่วยง่ายๆนะครับน้องโชคถ้าช่วยอีกทีนี่เป็นเรื่องครับ
แล้วตัวฟอร์ด้วยเด็ประเด็นน่ะ
ไปกันต่อครับนุครับมาอยู่บนบริเวณบ้านใหญ่มาหา position ที่ดีที่สุดครับ
ใช่ครับโอ้โหแล้ว อย่างนี้น่าจะตัดสินใจปล่อยตายเอาเครื่องแรงเล่น3คนแบบไม่เจ็บดีกว่าเขาแล้วนุน่าจะเฝ้าพังเหมือนกันครับแต่มีเครื่องแรงน่าจะเป็นทางขวาบนครับน้องโชค
ตัวสปินช่วยได้นะเนี่ย
ใช่ครับผมตรงนี้ครับทางด้านของนุเฟดมาใต้ลานประหารแต่ย้อนกลับมาหาหน้าเสาเผื่อมีคนมาช่วยครับ
ตัวปิ้นช่วยได้อยู่
โอ้ไม่ได้ครับ
เขาชอบทิ้ง
เขาปล่อยเลือกที่จะปล่อยตายเครื่องแรงหมดแน่นอนครับนุยากแน่นอนครับแล้วถ้าปล่อยตายปุ๊บแล้วไปเอ้าแล้วเหมือนจะ
จังหวะอยู่
เอ้า
มา trade และ trade ได้เลยครับไมกี้ไม้สวยงามครับตรงนี้แต่ก็แลกกับการล้มไปก่อนครับ
ส่งงานเทรดครับตรงนี้ทางด้านวินเทอร์เฟลแทงหลังไปแล้วแล้วพยายามที่จะเฟดตามครับนุเฟดตามมาช็อตนี้โบโรไทม์อีกประมาณ5วิเองครับแล้วโดดหน้าต่างมามีไรฉีกไปยังรอดอยู่ครับพี่
ไม่โดนด้วยอีกเข้าบ้านใหญ่เลย
โอ้โหสวยงามครับตรงนี้ยังยื้อได้ของวินเนอร์เฟลยังไงคิลเลอร์ตามมาติดๆไหมยังไงฉันอยู่ไหนฉันวิ่งไปก่อนเฟดมาตรงนี้เฟดตามน่าจะหลบได้ครับน่าจะขึ้นไปหน้าต่างข้างบนครับหลบได้แน่นอนครับช็อตนี้
บ้านใหญ่เลยอย่างงี้ เอาสองจิตสองใจยังไงดี หันอยู่ เอา
ต
ไม่โดนคีรับน้องโชค
พลาดไปก่อนครับพี่เนครับช็อตนี้แต่โดดมาเข่ายอกครับเรียบร้อยครับพี่หน้าบ้านใหญ่
ไปโดดข้างล่างได้อยู่ เอา ทำไมลงนี่วะ ทำไมไม่วิ่งลงบันไดแล้วมาโดดหน้าต่างวะไอ้เหี้ยให้เขายอก
เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันว่ามีไฟฉายมารอรับหรือเปล่า 1 2 3ไม่มีครับพี่วินเทอร์เฟลออกจากเกมครับ
กูงงเลย
ใช่ครับโอ้โหแล้วคนแรกไปแล้วครับผมแล้วเครื่องอื่นที่แรงน่าจะเป็นทางซ้ายกลางกับตรงเครื่องตรงนี้ครับถ้าเสร็จก็มีปัญหาเอาซ้ายกลางเสร็จครับยังไงอู้แล้วหลอก
แต่อีกสองเครื่องแรงครับอีกสองเครื่องแรงแล้ว เจ็บ
ไม่รอดครับเจ็บไปก่อนครับสลักครับ
โอ้เมื่อสักครู่นี้ครับเข่ายอกมาแล้วได้ยินเสียงเอด้าโดดมาจากลานประหารพอดีครับทำให้ทางด้านของนุเลี้ยวกลับไปหาเขานะครับเมื่อสักครู่
โอ้ใช่ครับทำได้ดีครับแต่ว่าเกมเปลี่ยนตรงที่ไม่ได้เข้าบ้านเล็กตั้งแต่แรกครับวินเนอร์เฟลจริงๆทั้งๆที่ ไปถึงครับน้องโชคแต่ไม่เลือกที่จะเข้าครับ
นั่นแหละครับและตรงนี้ครับมาย้อนกลับมาหาหน้าลานประหารเหมือนเดิมครับพี่เน
ต้องกรุ๊ปไม่กรุ๊ปซวยครับ ไม่กรุ๊ปซวย
น่าจะเอาเครื่องให้แห้งก่อนหรือเปล่าครับตรงนี้เขาต้องมา regroup กันถึง2 คนครับ
ไม่กรุ๊ปซวยอ่ะผมบอกเลย
เจ็บ 2ครับกับอีกคนนึงไม่เจ็บจะไม่ได้เริ่มปั่นไฟเลยครับตรงนี้
ถูกต้องครับพี่เล่นเกมช้ากันไปก่อนนะสำหรับของ Synergy ครับมาแอบฮิวตรงบริเวณที่ขวากลางตรงนี้
ใช่ครับ เอาแต่ว่า regroup กันมาได้ก็ไม่น่าเป็น
เฮ้ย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 ได้ยิน
อุ้ยยังไงเอ้ยได้ยิน ครับได้ยินเนี่ยก็ได้ยินครับออนมาตรงนี้เอาเจ็บไปก่อนครับไมกี้ไม้กำลังจะเจ็บครับตรงนี้ไปก่อนเลยครับหนึ่งที
ไอ้เหี้ยแล้วเจอด้วย แล้วเอาเจ็บก่อนหนึ่งที เดินตีด้วยประเด็นเฟดครบเฟดอยู่ครบ
โอ้ สาได้
ยาวๆ
รับการฮิวมาแล้วครับแต่ตรงนี้เปิดแผลมาได้ยินเสียงเต็มชัด2รูหูครับแล้วเดินติดอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
เอายังเอาเฮ้ยยังไง
เฮ้ยเอา
โอ้โหเอาจนได้ครับนุพลาดแล้วก็กลับมาได้อีกทีนึงครับโอ้โหสวยๆอยู่เหมือนกันนะตรงนี้แล้วน่าจะมีเห็นตำแหน่งครับคนปั่นตรงลานประหารครับน้องโชค
เห็นเป็นตัวเลยเป็นตัวเลย
โอ้แล้วเห็นข้างหน้าเป็นตัวแล้วเมื่อสักครู่นี้น่าจะเป็นสลักหรือเปล่าครับพี่ใช่จริงๆครับสลักย้อนกลับมาบริเวณซ้ายล่างตรงนี้แล้วทางด้านของนุกเฟตามมา
และเจ็บด้วยครับ
พับเซฟกันก่อนครับสำหรับสลักครับ
โอ้โหน่าจะไม่เป็นปัญหาล้มตรงนี้แต่ว่าจามไม่ไปช่วยเพื่อนโอ้โหไปช่วยยังได้จังหวะอยู่เหมือนกันครับเอาไงตัดใจยังไงครับนุ น่าจะเอาคนเจ็บหรือไม่เอาคนเจ็บอ๋อเลือกที่จะแขวนก่อนครับน้องโชค
เฟดเอาคนไม่เจ็บ
เกมเรื่อยๆครับ 4-2 เครื่องครับตอนนี้ครับ
น่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วถ้าได้ก็ได้อีกเครื่องเดียวผมว่ายากอีกเครื่องนึงยังยากเลย
เกมเป็นต่อมากครับสำหรับโกสเปลตรงนี้ มีโอกาสเก็บ 4-2เครื่องเหมือนกันแล้วมาแขวนตรงนี้เขาจะไม่ได้ปั่นไฟอีกแล้วครับ
เพราะเครื่องนี้มันแรงครับเครื่องนี้มันแรงแต่คือมันปั่นไม่ได้แล้วไง
ถึงหรือเปล่าพี่
จะหลุดเอานั้นเนี่ยไอ้เหี้ย
ลากมาตั้งแต่ซ้ายล่างนะโอ้แล้วพอดีเลยครับพี่หลุดมาตรงนี้มีทางด้านของบ้านเล็กอยู่ครับไม่ได้เล่นครับแต่ทางด้านของสลักเมื่อกี้
หลุดเดไอ้เหี้ยเขาเข้าบ้านฟ้าได้สปิน 99 ด้วยเก็บสปินไว้เล่น พับ
เป็น99ครับพี่เน
ใช่ครับโอ้โหแล้วตรงนี้ครับติดมาครับเดินตอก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 
หนืดด้วยครับหนืดด้วยสปินได้ต่อไปยาวๆ ฉีกออกจาก
แล้วเฟดตามมาช็อตนี้หันหลังมาจะหลอกเขาแต่ได้ยินเสียงครับพับไม้เซมาหลอกสองโอ้โหยังหลบได้ครับสรัก
ลานประหาร ลานประหารมันแรงครับลานประหารมันแรง
เฟดหมดหลอกมาแต่ดูเหมือนนุมา back step รอบเดียวครับพี่ทำให้เดินตรงแล้วสลักล้มเลยครับ
ใช่ครับ โอ้โหและที่เหลือนี่ทำอะไรกันอยู่ครับไม่เห็นแล้วครับไมกี้ไม้ ปั่นขวาบนโอ้โหแล้วเครื่องก็แรงโอ้ยเครื่องนี้เสร็จครับเสร็จจนได้ครับน้องโชค
โอเค มันตั้งใจลากไปฝั่งนู้นอยู่แล้วครับเพื่อล้มตรงนู้นเพื่อ
เอาละครับผมทางด้านของ Synergy ครับปั่นเสร็จอีกหนึ่งเครื่องตอนนี้4เครื่องครับทำโจทย์ได้ค่อนข้างดีเหมือนกันครับแต่ว่าต้องทำได้ดีกว่านี้ครับ
เครื่องนี้มันเสร็จ
ใช่ครับแล้วเดาใจถูกไหมครับนุน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเขาไปทางข้างหลังครับแต่ว่าจะเห็นตรงนี้หรือเปล่ามันยังไม่เห็นครับ เดินมาจนเช็คครับเอาให้เจอครับโอ้แล้วเจอเห็นรอยเลือดเป็นที่เรียบร้อยครับงานเข้าแล้วครับไมกี้ไม้
เสียงร้อง
กันต่อตรงนี้โดดหน้าต่างกันไปก่อนนะไหม ทางด้านของ นุครับเฟตามมา
ต้องแม่นใจไม่จ่ายเรียบร้อย
ป้างเข้าที่หลังครับแล้วทางด้านของจามเพิ่งจะเข้าไปช่วยครับตรงนี้
โอ้โหจามนี่ top form อยู่เหมือนกันช่วยแล้วช่วยอีกครับเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับหอบแล้วเหมือนกันครับ ยังไงเฟดมาน่าจะไม่เจอเอ้าแล้วเจอเป็นทางซาร่าต้องยื้อให้เพื่อนครับตรงนี้ข้ามมาโอ้โหมีเพียงแค่สปินครับ
เฟตามมาโบโลหมดแล้ววัดใจที่พับไม้ไม่ลงครับพี่เน
ไม่พับ ทำไม่ถึง
โอ้โหเอา เฟดนี่คมมากนะครับน้องโอ้โหนุเราครับหรือว่าเซอร์วิ่งเข้าไม้ไม่ทันหรือเปล่าครับแล้วเฟดเข้าไปในบ้านใหญ่ครับเข้าไปข้างหลังเจอไมกี้ไม้ครับมีตายยากอยู่นะครับน้องโชค
จะตายยากทันหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ พยายามที่จะเก็บเฟสครับทางด้านของนุครับแต่เลือกที่จะเข้าไปซ้ายบนครับไหม
อุ้ยจะพับไม้กันเซฟแล้วลองหวนมาปื้อแหวนโอ้ยังไม่ได้โอ้โหตีหินครับหินไม่มีคนครับตรงนี้
เฮ้ย
โอ้เห็นหินเป็นคนเฉยแล้วครับนุครับแล้วเฟดมาช็อตนี้ตามมาขอแก้หน้าหน่อยแล้วทางด้านของไม้มีตายยากมากดตายยากทันได้พอดีครับพี่เน
ใจสวยจัด เอาแล้วจะโดน
โอ้โหอ้าวแล้วเขาลุกขึ้นมานะครับโอ้โหแต่ไม่
เขาลุมปั่นนะดิ
ได้เลือกที่จะปั่นขวาบนแล้วเครื่องมันแรงครับแต่ว่าน่าจะแห้งไปเหมือนกันครับน้องโชค
โอ้ไม่มีใครปั่นด้วย regroup ครับ
ทางด้านของทีมเซอร์เล่นเกมช้าไปก่อนนะพี่ตอนนี้เจอใครไม่ได้แต่พูดไม่ทันขาดคำแล้วไปเจอหรือเปล่าไม่เจอครับรอยเก่าครับเมื่อสักครู่
อ้าวเคว้งเลยเฮีย
อ้าว เริ่มเกมกันใหม่ครับหนูแย่แล้วครับแย่อยู่เหมือนกันครับแต่ว่าเครื่องก็ไม่ได้แรงครับยังพอเล่นช้าได้ครับสำหรับหนูครับแต่ไมกี้ไม้ครับเบิ้งอยู่ครับตรงนี้
เคว้งเลย
ไปกันต่อครับพี่เนครับพังกันประตูบ้านขวากลางก่อนครับเมื่อสักครู่นี้ทางด้านของนุพยายามที่จะหาแล้วเจอครับสีแดงๆแรงฤทธิ์ใครเอ่ย
เฮ้ยเป็นตัวเลยสัตว์
โอ้โหเป็นทางสลักคนดีคนเดิมยังไงปึ๊บปึ๊บเฮ้ย
เอ๊ะ
หลอกครับหลอกอุ้ยนั่นแหละแต่ก็ไม่
อันแน่
ไม่ต้องฮิวแล้วลุมปั่นเลยขวาล่างเอาไม่เอาว่ะเขากลัวลุมปั่นว่ะ
รอดแต่ว่ากำลังวิ่งฉีกไปได้แล้วเฟดมาตรงนี้อุ้ยเลือกที่จะกลับครับขวาล่างไม่ได้ปั่นแล้วหรือเปล่าครับนุ
ได้อีกาบินปั่นมา
เสียงเหมือนกันครับนุครับเสียงโดนปั่น5เครื่องครับพี่เน
อู้ก็จามอู้จามจามตรงนี้ แต่เราก็เริ่มต้นกันใหม่ครับตอนนี้เขาหายเจ็บกันหมดแล้วครับน้อง
โอ้
เนี่ยเอาไว้เนี่ยไปปั่นบ้านใหญ่อ่ะ
โชค
เดินย่อมาแอบพุ่มครับพุ่มเนียนที่สุดในปัตตภีครับพี่เนครับดูครับดูแล้วตรงนี้แล้วเห็นเอ้ย
มี balance ครับ
ไม่เห็น
เห็นเนี่ยเขาเห็น
เห็นดิไม่ต้องเห็นแล้วเอา
ไม่เห็นว่ะไอ้เหี้ย
ไม่เห็นเลยครับตาบอดครับแล้วตรงนี้เห็นรอยยังเจออีกคนหนึ่งครับเป็นไม้กี่ไม้ครับข้างหน้ามีไม้2แผ่นให้เล่นถึง3แผ่นเลยครับต้องเล่นตรงนี้หรือเปล่าครับยื้อเลยเพราะว่าอยู่ไกลเครื่องที่สุดครับมาปุ๊บหลอกไฟมาปุ๊บปื้ออ้าวไม่เลือกที่จะเล่นไม้ก็เจ็บกันไปก่อนครับไม้กี่ไม้
ไม่โดนอุ้ยไอ้เหี้ยโดนเหรอวะ
ไปก่อนแผลแรกครับตรงนี้แล้วเฟดเต็มมาแล้วก็พี่เนแล้วกดเฟดตามมาช็อตนี้ไม้ไม่มีตายยากให้กับรองรับชีวิตของเขาแล้วครับตรงนี้มีไม้นอนให้เล่นอยู่แต่ว่าสไลด์กลับไปยังได้อยู่ครับไม้
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาแล้วไงกลับก่อนไอ้สัตว์เครื่องจะเสร็จ
โอ้โห วัดใจกันมาตรงนี้ทำกันได้นะขวาบนแรง 50นะครับ
ต้องแอบ ตาลักต้องแอบครับแอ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 บให้ได้อ่ะ
ไปยังไงก็ไม่เจอครับถ้าสลักออกก่อนหน้านี้แล้วเฟดมาตรงนี้เช็คซ้าย
ยังไงก็ต้องแอบให้ได้ครับ ถ้าแอบได้โคตรดี
เช็คทางข้างล่างก่อนไม่เจอครับไปที่ข้างบนต่อเลยครับ
ถ้าแอบได้โคตรดีผมบอกเลยครับ
กุบกันยาวๆครับสำหรับทีมเซอร์ครับพยายามที่จะหา ข้อผิดพลาดของทีมเซอร์ครับนุ
ใช่ครับ โอ้แล้วเขาแอบมาได้ก็ตั้งเกมกันเรื่อยๆครับนุงานเข้าเหมือนกันครับเหนื่อยครับแบบนี้
โอ้ยเขา regroup ได้ด้วย แล้วเขาแอบได้ด้วยเอาแล้วไง เอาแล้วไง
โอ้มีทั้งเดินไวย่อไวครับ
เฟดมาครับเจอใครไหม ยังไม่เลือกที่จะฝืนปั่นเฮ้ยผมเหมือนจะเห็นข้างล่างครับน้องโชคล่างกลางตรงนั้นเลยเมื่อกี้
เอา ไอ้เนี่ยขึ้นปั่นบนบ้านใหญ่เลยขึ้นปั่นล่อเลยเออนี่ไงเห็น
แวบๆ
อีทครับอีทแต่ตรงนี้ครับทางด้านของจางเขา standby อยู่ที่บ้านใหญ่แล้วครับพี่
ไหม เห็นไหมล่ะมี balance ครับ ยื้อได้อยู่ผมว่า
เลือกที่จะเอาทางบ้านใหญ่มาเป็นตัวร่อครับเพื่อที่จะไม่ให้ป่วนครับนั่นแหละตามมายืนแอคเลยแล้วเฟดมานุก็ไม่ยอมหลอกครับหลอก
โอ้โดนปั่นป่วนครับนุครับโอ้โดนทำเกมไปค่อนข้าง
เขาอยู่สามคนเนี่ยจากชักเกยอร์ดิ
โอ้
เขาอยู่กันสามคนกับชักเกยอร์ดิ
อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะพี่เน
ใช่ครับยากครับเพราะว่าซาร่าก็ทำได้ดีครับแล้วคิลเลอร์ไปเช็คขวาบนเอาไม่เห็นครับซาร่าไม่เห็นจริงๆครับเขาก็ขอบ map มาเห็นนี่ซวยอยู่เหมือนกันครับเหมือนจะเห็นแล้วครับแบบนี้ชัวร์หรือเปล่าครับน่าจะเห็นครับเฮ้ย
คิลเลอร์เห็นครับแต่สลักเพิ่งมาเห็นครับแล้วตรงนี้ครับ ช้างกูอยู่ไหนครับพี่แล้วสปริงมาช็อตนี้ดักครับดักพยายามปิดตาแต่ว่ายังได้อยู่ครับโดนหน้าต่างครับ
ไอ้เหี้ยแล้วชูมือเหี้ยอะไรวะน่ะ
อุ้ยแล้วดูดิเอายังได้อยู่ครับโหแต่ว่าท่าคิลเลอร์นี่มันก็เท่อยู่เหมือนกันครับโห
ไปนู่นเลยไปนู่นเลย
<laughs>
ปุ๊บวัดใจ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
คาเฟ่ขยับมาช็อตนี้แต่ตีไม้ไปก่อนคนนั้นไม่มีคนครับพี่
ทำได้ดีครับตรงนี้ยังไงสลักยื้อไปแล้วเครื่องก็เสร็จครับปั่นสองที่ด้านล่างครับต้องเอาคนนี้ครับไม่ทำอะไรไม่ได้ครับนุ
เอาแล้วไง เอาแล้วไง ไปขอบ map เลยขอบ map กูกะแล้วขอบ map เลย ขอบ map เลยสุดขอบ map เลยอย่างงี้
คาไม้มาครับ วนรอบหินมาจะตีหินมีหินเดินมาไม่มีปัญหาครับไปเรียบร้อยครับ
สุดขอบ map เลย เขาจุ่มนู้นเสร็จอะเดี๋ยวเห็นป่ะล่ะเครื่องมันจะเสร็จอะเดี๋ยว
ต่อให้มีรับชั่นกันแล้วแต่ครับแต่ตรงนี้ครับเครื่องขวาร่างก็เสร็จไปแล้วครับพี่เน
ใช่ครับโอ้โหแล้วปั่นเสร็จแล้วครับแล้วขวาล่างตรงนี้
เปิดแน่นอนคนนึงอ่ะ
เขาตัดสินใจยังไงจะเปิดไวเลยไหมหรือจะแอบกันก่อนครับตรงนี้
ต้องเปิดช่วยครับ เอาไอ้นี่แอบรอช่วยอ่ะ
น่าจะรอดหนึ่งการันตีแน่นอนครับพี่แต่ต้องมาวัดใจดีกว่าว่าทางด้านของนุเองเนี่ยสามารถที่จะหาอีกหนึ่งคนได้หรือเปล่าแต่ถ้าเอาคุ้มเลยก็คือจามครับจามมารอบ้านเล็กแล้วครับพี่เน
เอาคนนี้
โอ้โหจะวัดใจอุ้ยนั่นคิลเลอร์มาแหมจะมา jump scare ตัดสินใจช่วยมาเลยครับจาม
balance ไปช่วยวะ
ไงก็ช่วยได้ครับแต่มาวัดกันว่าสลักจะได้ออกหรือเปล่าครับหรือว่าจะเป็นจามที่ล้มแทนครับ
แต่พอ
ยังไงก็ต้องไอ้นี่ไม่เคยโดนแขวนนี่
ดึงสลักขึ้นมาก็ต้องเพิ่มตัวเลือกของนุครับว่าจะเอาสลักหรือจามครับ
ยังไงก็ต้องเอาสลัก ยังไงก็ต้องเอาสลักตายครับเอานี่โดนแขวนต่อไม่ได้มันไม่โดนเฟซฮุกนี่ไอคนเนี้ย
โอ้โหจามนี้จะแอบครับแล้วสลักแล้วหา วิธีไปออกได้นี่เรียบร้อยแล้วออกหลุมที่บ้านเล็กแน่นอนครับจาม
สลักมันเปิดดิ
ทางด้านของสลักเองพยายามที่จะบีบไม่ให้ทางด้านของคิลเลอร์มาหาสลักครับจามเลือกที่จะแอบอยู่แถวบ้านเล็กครับเผื่อได้ออกหลุม
โอ้โหแล้วเล่นได้ดีครับเซนิจี้รอบนี้ครับ
โอ้พี่อยู่ชิลัวยังพอไปได้พี่
โอ้โหตอนนี้น่าจะอยู่ที่6เฟสหรือเปล่าครับน้องโชค
สาม
โอ้โหไม่ได้แล้วอ่ะ
โอ้โหไม่รอดครับไม่ยังไงก็ไปไม่ไหวจริงๆครับสลัก
ใช่ใช่
น่าจะ7เฟสหรือเปล่าพี่เน
คนอินโดครับตัวทีมชาติอินโด
น่าจะ7เพราะว่าทางด้านของไม้โดนไปก่อนเฟสหนึ่งครับพี่เฟสทุก
นะครับเป็น 7เฟส 3เฟสครับก็ถือว่าเป็นมาตรฐานครับโอ้โหรอบนี้เซนิจี้ทำไม่ได้ดีครับ
ตอนช่วงไอ้ เข้า
โดนแอบครับโดนแอบ
โอ้โห
เซนจี้เล่นเกมช้าไปเมื่อสักครู่นี้ครับทำให้ทางด้านของนุเองโดนปั่นป่วนไปค่อนข้างมาพอสมควรเลยครับพี่เนเดี๋ยวยังไงก็มารอ
ขันรถไม่ไหวหรอก ไม่ตอนเนี้ย
โอเคเดี๋ยวไปรอดู
ชมกันครึ่ง
Killer Synergy บ้าง
มาดูเซอร์ฝั่งของ Ghost Spell บ้างแต่ว่ารอบแรกก็โชว์ฟอร์มอยู่เหมือนกันนะครับน้องโชค
ไปกันต่อครับตอนนี้ครับทางด้านของ Winterfell ครับเอาขออภัยครับทางด้านของเซนจี้ครับ
แล้วยังไม่เร็วอ่ะ
เลือกที่เอาสลักมา ฆ่าทางด้านของก็อตเฟลครับ
ตัวทีมชาติอินโดครับสลักตัวทีมชาติอินโด
ใช่ครับแล้ว perk เหมือนจะไม่เหมือนกันนะครับน่าจะเพิ่มทางฝั่งหัวหมูมาแทนครับน้องโชค
ถ้าอย่างนี้เล่นเกมช้าก็ลำบากเหมือนกันนะพี่เนครับ
เอามายื้อ เอามาเจอ
โอ้โหแล้วเจอครับเจอครับโอ้โหแล้วเจอเป็นใครไม่เจอแล้วเจอเป็นตัวไฟฉายอย่างนี้ก็ไล่ยากอยู่เหมือนกันครับสลัก
เขาไม่เดินไว
ฟื้อไฟฉายหาไปแล้วหรือเปล่าผู้ตามมาแม่นอยู่เหมือนกันแล้วได้เจ็บครับโอ้ไม่โดนครับ
เฮ้ย โหยเหี้ย
หลังจาก sprint fade เมื่อกี้มียึกยือนิดหน่อยครับสำหรับสลักครับแต่ดูเหมือนว่าทางด้านของแอดดิกเองไม่รู้ว่าอ่านชื่ออะไรเหมือนกันนะพี่เนครับแต่ไม่เป็นไรครับตรงนี้พับเทปไว้ก่อนครับ
ใช่ครับแล้ว FBI มาตรงนี้ข้ามไปก่อนจะโดนหนึ่งทีแล้วบัตรลัดขึ้นมาหลอกไฟมาพับเซฟไปก่อนสำหรับแอดครับ โอ้โหแล้วหลบได้ครับโอ้ไล่ยากเหมือนกันครับสลักยังไงเฟดตามมาตรงนี้
เอาไม่โดนตีด้วยมึง
สลักโดนสอนเชิงครับ
หายหาย
เอาเลยครับตรงนี้ครับทางด้านของแอดครับโอ้ไม่เจอครับพี่เนเพิ่งมาเจอตรงหน้าแมสครับพี่
เรียบร้อย
เอายังไล่ต่อแบบนี้โอ้โหเหนื่อยครับนานแล้วครับต้องเลิกทิ้งเพราะว่าตัวมันทั้งไฟฉายครับมันเล่นยากครับน้องโชคถ้าไล่จริงๆ
เปิดตัวจุกมาค่อนข้างดีเหมือนกันครับสำหรับ GOSPEL ครับแต่ตรงนี้ทางด้านของนุ้ยมี balance แดงที่มาปั่นบ้านใหญ่ครับพังประตูกันไปก่อนครับสำหรับสลัก
ใช่ครับโอ้โฮแล้วรอบนี้เซอร์ยังไม่เจ็บเลยครับตรงนี้มีตัวบอรานด้วยครับแล้วพัง ชื่อเครื่องกันไปก่อนตรงบ้านใหญ่ครับ
ลากไปกันต่อครับแต่ดูเหมือนว่าถ้าไล่นุไปก็เสียเวลาเหมือนกันครับเพราะนุเองก็มี balance landing ครับวนกันบ้านใหญ่มาตรงนี้ครับวนรอบใหญ่ครับพี่เน
ใช่ครับโอ้โฮไล่ยากครับเซอร์ Killer จริงๆบ้านใหญ่ยังไงก็เล่นยากครับ Killer เล่นยากมากครับแล้วตรงนี้ไม่เลือกวิ่งครับเก็บรอยกันไปก่อนครับนุ
เรียบร้อย
แล้วเลือกที่จะทิ้งเลยแล้วเครื่องมันแรง 3 เครื่องเลยหรือเปล่าครับตรงนี้
เรียบร้อยเจอทำมาดีๆเรียบร้อยเลยสลักไอ้เหี้ยมาโดนสอน
โมเมนตัมแตกต่างกันทั้งคู่เลยครับพี่เนตอนนี้สลักไม่เปิดแผลสักแผลเลยครับ
เครื่องแรงทุกข่วง
ใช่อ้าวแล้วเจอครับยังไง
เฮ้ย
อู้ได้เจ็บจนได้ครับน้อง โอ้โฮอ่านว่าอะไรนะมักการิอัสนะครับ
มัง อ่านว่ามังแล้วกันมันเป็นพระครับ
เอาเป็นพระครับโอเคครับพระตรงนี้โดนครับโอ้โฮโดนผีผู้หญิงไล่ฆ่าครับยังไงตรงนี้ยังมีไม้รองรับอยู่พับเซฟกันไปก่อนครับสำหรับไม้ครับ
พระ <laughs> ไปกันต่อครับตรงนี้พับเซฟกันลงขวาล่างครับทางด้านสลักเองเดินตามมาติดๆโดดหน้าต่างกันไปหน่อยของมังครับพยายามที่จะสวดมนต์ให้ตัวเองได้ภาวนาได้รอดครับพี่เน
ใช่ครับตรงนี้แต่พอมนารอบหินจะรอดหรือเปล่าครับโอ้อีติปิโสยังไงก็ไม่รอดครับล้มกันไปก่อนแต่เครื่องเสร็จไปถึง2เครื่องเพิ่งได้ล้มแรกเองครับน้องโชค
โอ้โหตรงนี้ผ่านไป 2 เครื่องแล้วเครื่องที่3กำลังจะมาครับผมโอ้โหเรียกว่าแขวนขวาล่างแล้วเฟดขึ้นมาน่าจะไม่ทันครับพี่เน
โอ้โหแล้วเครื่องที่สามกำลังจะเสร็จ หนักและหนักและ
ใช่ครับโอ้โฮต้อง ตัดสินใจที่จะไล่เอาเฟสเลยหรือเปล่าครับ แล้วก็เก็บอีกสัก1คนก็น่าจะมีโอกาสชนะอยู่เหมือนกันครับตรงนี้แล้วเครื่องที่3กำลังจะเสร็จครับน้องโชค
TLV Killer Bug นิดหน่อยครับแต่ตรงนี้หน้าบ้านใหญ่พร้อม standby แล้วครับสำหรับของลินครับเฟดขึ้นมาบ้านใหญ่แต่ไม่ทันครับตรงนี้สลักเวิ้งว้างนะครับพี่เน
ใช่ครับยังไงก็ยังเอาเจ็บไม่ได้อยู่ดีครับเพราะว่าเจ้าตัวมี สิ่งที่เรียกว่า balance ครับตรงนี้ลงมาเขาก็ย่องนิดหน่อยครับ
เซตอีรับกันไปก่อนครับที่ร้านอาหารแล้วเฟดกลับไปช็อตนี้ดูเหมือนว่าเพื่อนน่าจะเมินของมังไปครับอ๋อไม่ครับผมมีทางด้านของนุครับมาช่วยเอทันเวลาพอดีครับ
โอ้โฮใช่ครับแล้วแต่จริงๆกลับมา timing ใน ค่อนข้างดีครับแต่ว่าตรงนี้ไม่มีเล่นไปแล้วครับยังไงนุมาช็อตนี้โอ้โฮยังมี
มี balance เฮ้ยใช้ไปแล้วนี่หว่า
balance ครับปึ๊บโอ้โฮข้ามหัวกันไปไกลโอ้โฮไม่ให้เกียรติกันเลยครับแต่ว่าโอ้โฮ
เฮ้ยยังไม่ได้ใช้ไอ้เหี้ย เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ย
เฉียดตูดไปนิดเดียวครับน้องโชค
นั่นแหละครับแล้วตรงนี้มีไม้พับเซฟกันก่อนนะที่บริเวณซ้ายล่างตรงนี้นุพยายามที่จะเล่นที่ตายสุดท้ายของเขาครับแต่สลักเองก็พยายามที่จะรอเฟดมาไม่เลือกที่จะพังไม้แล้วเฟดตามมาช็อตนี้พยายามที่จะนั่งแอบให้เสียงมันไม่ได้ค่อยได้ยินแล้ววนไปแล้วเรียบร้อยครับพี่เนครับโดนจูงให้ขออภัยครับ โดนสอนเชิงครับพี่เน
โอ้โฮ ใช่ครับตรงนี้ยังไงมารอบสั้นอย่างงี้ก็แต่ว่ามันเป็น 4.4 ยังพอได้เล่นแล้วกวักมือมาดิมาสิยังเอา
เฮ้ย
ปั๊บๆเฮ้ยๆ
แต่นอนไม้แบบเพื่อนอยู่ครับ
โอ้โฮแล้วนอนไหมมีคนรอช่วยครับยังไง มีโอกาสโดนครับยังไงเจออ้าวเจอครับโอ้อย่างงี้จะแย่เอาครับน้องโชคแต่ว่าเจ้าตัวมีลุกเองครับ
เฮ้ย
เจอก็ไม่เป็นไรครับแต่ทางด้านของทีมเซอร์เองพยายามที่จะยื้อให้ได้เครื่องเล่นเสร็จเครื่องสุดท้ายครับพี่เนแล้วเฟสที่2เขากำลังมาครับสลักครับ
เหลือเครื่องเดียวแล้ว
ใช่ครับเอายังไงสลักต้องเล่นไล่รัวๆแล้วหรือเปล่าครับถ้าไม่ไล่จะ ยากครับตรงนี้เขา ปั่น2หรือเปล่าครับน้องโชคไม่เห็นอีกคนหนึ่งครับโอ้โฮดูขาหน่อยครับไม่เห็นครับ
น่าจะปั่น2ครับหลอดแดงครับเมื่อสักครู่นี้ครับแต่ดูเหมือนว่าทางด้านของ มังเองเลือกที่จะจู๊มาตรงนี้เปิดแผลได้แล้วครับผม
โอ้โฮใช่ครับอ้าวยังไงแอด ถ้าล้มตรงนี้แล้วไม่มีคนไปช่วยนี่ก็แย่อยู่เหมือนกันนะครับ พลิกได้เหมือนกันครับปึ๊บๆอุ๊ย ล้มไหม น่าจะไม่มีปัญหาครับยังโดดทันอยู่โอ้โฮรอบแบบนี้ ไล่ยากครับสลัก
ตอนนี้ทางด้านของแอดเองก็พยายามที่จะจู๊บริเวณที่ขวาล่างแล้วเขากำลังจะล้มครับพี่เนครับแต่ดูเหมือนว่ามีทางด้านของมังนี่ได้ไปช่วยนุเป็นที่เรียบร้อยครับแต่ขวาบนเขากำลังจะเสร็จหรือเปล่าครับพี่เน
ใช่ครับน่าจะอีกแป๊บหนึ่งน่าจะเสร็จน่าจะไม่มีปัญหาอ้าวโอ้โฮไม่เสร็จครับน้องโชค
เสียเวลากรุ๊ปครับ มันเป็นหัวหมู
Killer จะตัดสินใจไปหาหรือเปล่าครับกับ SYC ครับ
แต่แน่นอนครับว่าทางด้านของ
อุ๊ย
SYC ครับรู้อยู่แล้วครับว่าเขากลับมาครับแต่เห็นครับทางด้านของสลัก
เห็นนะ โอ้โฮเห็นหางหัวไวๆครับตรงนี้แล้วตัดสินใจไล่เลยไหมครับสลัก กลับก่อนครับ โอ้โฮแล้วโอ้โฮ timing ดีเหมือนกันครับสลักยังไงซ้ายขวาซ้ายขวามองก็ไม่อยากให้เขาปั่นอยู่เหมือนกันแต่ว่ามีคนปั่นลานประหารแทนนะครับน้องโชค
ใช่ครับกักอยู่กลาง map ก่อนครับเฟดมาแล้วตรงนี้ว่าจะเฟดชุดใหญ่ไปหานุเลยครับบริเวณซ้ายล่างแล้วปล่อยเฟดกันมาก่อนครับพี่เน
ใช่ครับ โอ้โฮ
เขามีคนฟรีก็จริงแต่ก็มีคนปั่นเครื่องครับ
ถ้าแบบนี้ตัดสินใจที่จะไปปั่น 2รานประหารแทนหรือเปล่าครับ สลักเล่นยากครับ ยังไงตอนนี้ได้เพียงแค่น่าจะ3เฟสหรือเปล่าครับน้องโชค
ต้องมาดูกันดีกว่าครับว่าสลักเองสามารถที่จะตีโจทย์เสมอได้หรือเปล่าทั้ง7เฟสครับและตรงนี้เปิดมาแผนหนึ่งครับ SYZ ขึ้นไป บานใหญ่ครับแต่เขามีโอเวอร์คัมฉีกไปแล้วเฟสตามมาครับสลัก
ใช่ครับผมนะตรงนี้อุ้ยแล้วพังไม้มาแล้วด้วยครับถ้าได้ตรงนี้จะเป็น4 เฟสมีโอกาสที่จะพลิกล็อกมาชนะเหมือนกันครับเครื่องจะเสร็จแล้วหรือยังครับนะตรงนี้ไม่มีเรดเอาแล้วเครื่องเสร็จไปที่เรียบร้อยครับต้องรีบได้ครับสลักแล้วก็ไปหาอีกคนหนึ่งแทนครับ
ขวาสุด
ใช่ครับผม
คือโอ้โฮ
และตรงนี้ SYZ นอนไม้ครับแต่ดูเหมือนว่าทางด้านของทีมเซอร์เลือกที่จะออกแล้วตรงนี้มีทางด้านของนุมาจากไหนไม่รู้ครับโดนเปิดแผลฟรีกันไปก่อนนะพี่
ไม่ได้ด้วย
ใช่ครับโอ้โฮแล้วเอายังไงครับจะแขวนคนนี้จะเป็น4เฟสถ้าได้ไปก็เป็น6เฟสครับไม่รู้ว่าชนะหรือเปล่าครับน้องโชค
ก็รอดูกันดีกว่าครับพี่เนครับแต่ตรงนี้ครับ ถ้าเขาอยากได้รับชัยชนะต้องหาเพิ่มครับ
หรือไม่ก็ต้องเฝ้าคนนี้ให้ตายครับยังไงก็ต้องเอาสักคนหนึ่งให้ตายครับ
ต่อให้ได้คนนี้มาก็เป็น5เฟสอยู่ดีครับพี่ไม่ได้แน่นอนครับต้องหาต่อครับพี่
ใช่ครับยังไงครับ แต่ว่า First Phase นี่ครบทุกคนแล้วครับน้องโชค
เอาแล้วเอาแล้ว
เหมือนจะเฝ้าครับไม่รู้จะเฉียดชนะแค่คะแนนเดียวหรือเปล่าครับ
ไม่ครับตอนนี้เฟซบุ๊ก4ครับ5 6 6เองครับไม่ได้ครับพี่เน
ต้องหาเพิ่มหรือเปล่าครับใช่ไหมครับน้องโชค
ต้องหาเพิ่มอีกสักคนหนึ่งครับ เพื่อที่จะได้ไป7เฟสเฟซบุ๊ก4ก็กลายเป็นว่า Synergy ชนะแต่ไม่ครับทางด้านของสลักเอง ไม่ไล่ต่อครับ
โอ้โฮตรงนี้ถ้าเอาคนนี้ตายได้ก็จะเป็นเพียงแค่6เฟสเหมือนกันครับน่าจะแพ้ไปแค่เฟสเดียวครับสลัก
แล้วเหมอ เอ้ยแพ้เลย
แต่ก็ยังไม่ตัดสินใจออกน่าจะ มาช่วยหรือเปล่าครับน้องโชคเหมือนจะชนะคะแนนหนึ่งนะครับไม่งั้นเขาไม่เลือกที่จะช่วยครับน้องโชค
แต่ดูเหมือนว่าทางด้านของ เซอร์เองโอ้ เปิดมาตรงนี้ครับเขาเลือกที่จะช่วยมาครับ
เฮ้ย
โอ้โฮยังไงก็เป็นภาพจำภาพเดิมครับ โอ้โฮแล้วเห็นแอดมาครับแล้วนั่นแหละอุ้มเหมือนเดิมครับ
ทำไมมึงไม่เอาไอ้นี่วิ่งขึ้นบ้านใหญ่แล้วคนอื่นช่วยวะ
ยังไงก็ต้องช่วยให้ได้ครับไม่งั้นแพ้ครับน้องโชค
รอดูกันดีกว่าครับพี่ว่าปลายทางมันจะเป็นยังไงครับ
ใช่ครับ แล้วได้นุมาตรงนี้อีกคนหนึ่งครับ โอ้โฮ ตอนนี้น่าจะ5เฟสแล้วครับ ถึงตายก็6เฟสเหมือนกันครับยังไงครับต้องตัดสินใจช่วยต่อหรือเปล่าครับ ต้องไม่พลาดนะครับสำหรับ GOSPEL ครับ ถ้าพลาดอีกทีหนึ่งนี่แพ้ได้เลยนะครับน้องโชค
นั่นแหละครับประเด็น
ต้องวัดครับ
และตรงนี้ครับ พยายามที่จะพยายามรอดสีครับทางด้านของทีมเซอร์ครับเราช่วยมาแล้วก็ช่วยแทนครับสำหรับของแอดครับ
เฮ้ย
แล้วดูเหมือนว่าต้อง
โอ้ยังไงก็ต้อง
แล้วจะ
ไปไล่แอดไวแซดครับทางด้านของมังเองก็ต้องช่วยเพื่อนครับตัดภาพไปที่มังครับเฟดมาช็อตนี้สลัดเอง
เอาคนอื่นนะ
มาพอดี
อู้
ผ่านประตู
ครับพี่
แล้ว
แล้วเดไอ้เหี้ย
เอ้าแล้วเหมือนจะรอดนะครับอย่างนี้ยังไงยังไงไม่ทันยังไงก็ไม่ทันครับ
เอาจะเอาอีกคนนึงครับเอาอีกคนนึง
ต้องหาครับต้องหาครับต้องหานุครับนุอยู่ไหนครับ
จะเอาอีกคนนึงเอาตีนี่อีกพลาดอีกไอ้เหี้ยตีเขา
นุอยู่
โอ้วัดใจครับ
สปิดไปออกประตู
ไหนนุไม่รู้ครับแต่ที่รู้ๆครับเขาออกกันไปแล้วครับพี่เน
โอ้โหตอนนี้น่าจะ5
เรียบร้อย
เฟสใช่ไหมครับน้องโชค
5 เฟสเฟซฮุก4ครับพี่ยังไม่ได้รับชัยชนะกลายเป็นว่า
เรียบร้อย
GOSPEL ครับรับวินนี้ไปก่อนครับพี่เน
โอ้ใช่ครับโอ้โหพลาดจนได้ครับตรงนี้เลย โอ้โหเสียดายครับสำหรับทีมฝั่ง
โอ้โห
SYNERGY น่าจะแพ้ไปเพียงแค่คะแนนเดียวครับน้องโชค
จริงๆรอด3 ก็สวยแล้วครับแต่ขอเลือกรอด4แล้วกันขออนุญาตเลยแต่ก็ยังไง
แม่งสูสีชิบหายเลย
GOSPEL ก็ขึ้นไปก่อนครับท่านผู้ชมครับส่วนสำหรับเรา2คนก็ขออนุญาต
โดนจุกครับสลักโดนจุก สลักโดนจุก
ฝากกดติดตามพ่อเอกด้วยนะครับ